สิทธิ์มีต้องรีบใช้ น้องๆ Enconcept ที่มีคะแนนสะสม Max Card สามารถใช้คะแนนแลกรับของรางวัลมากมาย เช่น Max Note Vocab Flash Card One Page Max Note GAT Essential หรือใหม่ล่าสุด Max Planner วิธีการแลกก็ง่ายง่ายๆทำได้ด้วยตัวเองมาดูกันเลย กรอกรหัสนักเรียนและ password เพื่อล็อกอินเข้าระบบ Self Revolution คลิกที่เมนูสัญลักษณ์รูปก้อนเมฆด้านบนซ้ายมือ และคลิกสัญลักษณ์ถ้วยรางวัล Reward เลือกแถบของรางวัล เลือกของรางวัลในช่วงคะแนนที่น้องมีอยู่ จากนั้น Add Product รายละเอียดของรางวัลทั้งหมดจะปรากฏด้านขวามือ ตรวจสอบข้อมูลและคลิกขั้นตอนต่อไป กรอกข้อมูลส่วนตัว โดยเลือกสาขาที่จะเข้าไปรับของรางวัล ตรงนี้ต้องดูดีๆนะ เพราะถ้ายืนยันแล้ว น้องๆ จะไม่สามารถเปลี่ยนสาขาได้ หลังจากนั้นใส่เบอร์มือถือและอีเมล เมื่อกรอกครบถ้วน กดปุ่มยืนยัน รอรับอีเมลจากระบบเพื่อยืนยันการแลกรับของรางวัล สามารถรับของรางวัลที่สาขาได้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 20 พฤศจิกายน 2559 พร้อมยื่นบัตรนักเรียน Enconcept หรือบัตรประชาชนเพื่อแสดงตัว เสร็จขั้นตอนแล้วล่ะก็ Enjoy your reward ใช้ของรางวัลไว้เพิ่มทักษะภาษาอังกฤษให้สมใจ รีบมาใช้สิทธิ์ให้คุ้ม แลกรับก่อนตัดคะแนนสะสมภายใน 20 พฤศจิกายนนี้นะ งานนี้ช้าหมดอดสิทธิ์ คะแนนเป็นศูนย์ เสียดายแย่เลย